สวัสดีครับเช้าวันที่ สิบ แปด กุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ วันนี้ก็ได้มา ทำคลิปนะครับ <coughs> เรื่องการ ศึกษา ตัวเองรู้จักตัวเองรู้จักธรรมชาตินะครับก็ เป็นการเข้ามาเรียนรู้กายในกายจิตในจิตแล้วก็ <coughs> เรื่องของขันธ์ห้าธาตุสี่ที่เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับ ก็ ใครที่ สายบุญสายญาณสายบารมีทุกท่านที่ชอบ ฟัง ธรรมปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ชอบใฝ่ธรรมนะครับ ก็มีวันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปในการ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับในการ เล่าเรื่องนะครับของ ธรรมะหรือว่าธรรมชาติ ธรรมชาตินี่ก็คือตัวเราเนี่ยครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติธรรมชาติก็คือตัวเรา แต่ว่าที่ความไม่รู้นะครับที่หรือว่าเขาเรียกว่าอวิชชานะครับที่ ทำให้เรานั้น ไม่เคยรู้จักนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าใจ เพราะว่าเราไม่เคยได้เข้ามาเรียนรู้ใน ความเป็นจริงว่าธรรมชาติเป็นแบบไหน ตัวเรา มี ในร่างกายของเรานี้มี <coughs> อะไรบ้างมีธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลมไฟต่างๆแล้วก็ อายตนะที่ทำให้เกิดภพชาติต่างๆที่เราต้อง ศึกษาดูตัวเองนะครับก็ให้มีสติรู้ การมีสติรู้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ว่า <coughs> เมื่อการ เข้ามารู้แล้วนะครับก็ให้ ทำความเข้าใจนะครับ ว่า จิต <coughs> เขาเรียกว่าจิตนะครับจิตก็คือ สังขารสังขารคือจิตตสังขารนะครับก็เป็นตัวที่ว่า เป็นตัวสร้างภพสร้างชาติของเราที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับ